สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาสอนนำฐานข้อมูลค่าน้ำประปาค่าขยะเข้าเนาะ คราวนี้อย่างที่พี่บอกว่าเราต้องมีฐานข้อมูลอยู่นะคะ พี่ไม่มั่นใจว่าน้องน้องจัดเก็บหรือว่าคนคนเก็บค่าค่าขยะค่าน้ำประปาของหนูอะเขาได้ทำตารางไว้ไหมนะคะ ก็คือทำตารางล้อของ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 ระบบนี่แหละนะคะ มันก็จะมีเดือนที่จำนวนที่ต้องชำระ มันจะต่างกันก็คือค่าน้ำประปาเนี่ยมันจะใช้มันจะชำระตามมาตรที่ที่เราวัดได้นะคะ แต่ค่าขยะเนี่ยพูดตรงๆว่าเอาใจซื้อใจเลยแหละ เพราะว่ามันอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านพี่เนี่ยมันเป็นโครงการถนนปลอดถังขยะเนาะ มันก็จะไม่มีถังขยะที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านหรือว่าถังขยะเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่ามันมีการเก็บไปแล้วเนี่ย <coughs> เขาก็จะบอกว่าเขาเขาไม่ได้มีการใช้บริการอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีอย่างเงี้ย เราก็ใส่ตัวเนี้ยแนบเข้ามา ก็มีชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เบอร์โทร อะไรที่เราจะเอามาใช้ในการติดต่อนะคะ แล้วเนี่ยพี่ก็ให้น้องเขาทำก๊อปไว้ทุกวัน อย่างที่พี่บอกว่ากรณีที่เราจะลากลากไปโดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่นะคะกดที่ Control หนึ่งครั้ง สมมติว่าวันพรุ่งนี้เราเราจะส่งต่อยอดจากตรงนี้เราก็กด Control นะคะ กรณีที่สร้างสร้างตารางเองนะคะ กด Control ค้างไว้พร้อมเอาเมาส์มาคลิกตัวอ่าตัวเนี้ยมาเอาคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากออกไปทางขวานะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ สมมติว่าเป็นพรุ่งนี้วันที่เจ็ดเราก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดกุมภาอะไรแบบนี้นะคะสำหรับน้องจะเก็บนะ เนี่ยเราก็ไปต่อยอด อันนี้ก็จะเป็นใบใบที่น้องเขานำส่งของเขานะคะถ้าอยากได้ไฟล์เดี๋ยวพี่จะทำตารางเปล่าไว้ให้เนาะ เพราะว่ามันมีข้อมูลของของเบอร์โทรอะไรพวกเขาด้วยมันไม่ปลอดภัยนะคะ กับกับถ้าเดี๋ยวพี่ต้องปรับไฟล์ก่อนนะ อันนี้พี่จะสอนนำเข้าก่อนนะคะ คราวนี้พอสมมุติว่าอ่ะพี่กลับมาที่วันที่หกของน้องเขาอ่าคราวนี้พอเรามีข้อมูลดิบ อันนี้ข้อมูลดิบนะคะ คราวนี้เราจะเข้าไปที่ระบบ เราเข้าไปที่ระบบ ไลน์ เอส เนี่ยไปตรงนี้ ไปตรงฐานข้อมูลลูกหนี้นะคะฐานข้อมูลลูกหนี้ตัวนี้นะคะะมาที่เมนูเนี้ย ระบบข้อมูลรายรับนะคะ ฐานข้อมูลลูกหนี้ตัวนี้ แล้วมาเลือกรายงานรายละเอียดผู้ชำระรายได้กคสามมาคลิกที่จัดทำตัวนี้ด้านบนนะคะ คลิกจัดทำพอจัดทำปุ๊บเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันเข้าระบบไว้นานนะมาใหม่ โอเค หลับ จ้ะ โอเค เราก็มาตรงฐานข้อมูล ฐานข้อมูลลูกหนี้ มาระบบรายรับ โอเคเนาะ มาฐานข้อมูล ฐานข้อมูลลูกหนี้ มาที่กคสามจัดทำนะคะ เราก็มาที่ดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลดตัวนี้เลย คลิกดาวน์โหลดกคสามเนี่ย หนูไม่ต้องไปสนใจนะว่ามันจะเป็นวงเล็บเท่าไหร่ มันจะเป็นแท็กสามเนี่ย เราก็คลิก ของพี่อะมันเคยทำไว้วงเล็บ อ่า มัน มันมีแท็กสามอยู่แล้ว แล้วก็ไปที่วงเล็บหนึ่ง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่เปิดการใช้งานนะคะ มีคนถามว่าพี่เก๋เราควรจะเอาค่าขยะกับน้ำอ่าประปาเข้าไปด้วยกันได้เลยไหม เนี่ยค่ะ ค่าขยะ ค่าน้ำประปา ค่าเช่า เอาเข้าไปในไฟล์เดียวกันเลยนะคะ ก็หมายถึงว่าหนูจะแยกไว้ก็ได้ แต่เวลาอัปโหลดเข้าอ่ะ ต้องเอาเข้าพร้อมกัน เพราะอะไร เพราะว่ามันนำเข้าได้แค่ครั้งเดียว พี่ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งปีเข้าครั้งเดียว วันนึงหนูขยันเข้า หนูก็เข้า เข้าอัพได้ตลอดเวลานะคะ ก็คือตัวนี้มัน มันเหมือนกับว่า พอเราไปวางปุ๊บมันจะทับไฟล์เดิม วางปุ๊บจะทับไฟล์เดิม ดังนั้นเนี่ยข้อมูลพี่ถึงให้น้องเขาทำไว้อย่างเงี้ยว่า อ่า วันไหนวันไหนจะเราจะนำเข้าวันไหนเราก็เอาไฟล์ตรงนั้นมานะคะ คราวนี้นะคะ พอเราได้ตัวนี้เนาะ เราก็มาเลือก คลิกตรงนี้มันจะมีสามเหลี่ยมขึ้น เราก็มาเลือกไปว่าเป็นค่าอะไร จะเป็นค่าขยะก็ค่าขยะ จะเป็นค่าน้ำประปาก็มาเลือกน้ำประปา แต่มันควรจะยาวต่อกัน ไม่ควรจะแบบขยะมั่งประปามั่ง มา มาแทรกกันนะคะ หรือแต่ความถนัดของเราเนาะ เอาที่ว่าเราถนัด บางคนมาเฮ้ยมีทั้งขยะประปา เราอาจจะเอาไว้คู่กันก็ได้ พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะเวลารายงานมันรายงานแยกอยู่แล้วนะคะ เวลาพิมพ์รายงานเราเลือกประเภทได้ จากนั้นเนี่ยเราก็มาก๊อป เนี่ย หนูก็สามารถ Export ออกไปตรงเนี้ย ไป ไปสร้างตารางไว้สำหรับประเภทของตัวเองก็ได้นะคะ ทำ ทำ ทำคุมอะเนาะ Export ไปเป็นตารางแล้วเราก็สามารถที่จะคุมได้ว่าชื่ออะไร เราอาจจะแทรก แทรกเข้าไป คัดลอกแล้วก็แทรกไปเป็น เอ่อ ไปเป็น อ่า สมมุติว่าอันเนี้ยเรา เราสร้างตารางล้อเขาก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้เขาก็ป้องกันการ การมีการแก้อะไรอยู่ดีเนาะ เราก็ไปสร้างเนี่ยแค่ สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนแบ่งช่องออกไป ก็ประเภทอะไรก็ว่าไป ที่นามสกุลของพี่เนี่ย พี่ใส่เบอร์โทรที่อยู่มีหมู่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ที่เราจะ จะสะดวกในการจัดเก็บนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็คลิกขวาคัดลอก ก็ทำไฮไลท์ สมมติว่าของเรามีเท่าไหร่เนี่ย ของพี่เนี่ย เมื่อกี้พี่ดูแล้วของน้องมีพัน พันเจ็ด พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรืออะไรเนี่ย เราก็เอามาเกินก็ได้ ก็วางหนึ่งสองสามนะคะ จากนั้นเนี่ยพี่ก็จะไปเอาที่ชื่อนามสกุลของไฟล์ของน้องเข้ามา ชื่อนามสกุล เราก็มาเลือกวันที่ที่น้องทำไว้เนี่ยวันที่หก แล้วก็มาเลือก ก็คัดลอกมา ยาวเลยเพราะว่าอันนี้เราไม่รู้ก็ลองนำเข้าดูนะคะ เราเกิดอะไรก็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 ปล่อยมันนะคะ อันนี้พันสี่ร้อยกว่า คัดลอกมาเปิดคู่กันไว้อย่างเงี้ย เราก็จะนำมาวางได้นะคะ ก็วางหนึ่งสองสามนะคะ จากนั้นเราก็ไปเอาไฟล์ที่เขาชำระเนี่ย เอามาด้านชำระ ก็เริ่มมา เอาบรรทัดแรกมานะคะเนี่ยถึงเดือนกันยาเนี่ย ถ้าเราทำล้อเนี่ยมันจะง่าย อยากเพิ่มอะไรเราก็ export ออกไปนะคะ <coughs> เห็นไหมน้องก็ใส่ลายใหม่ลายขอเริ่มเดือนนู้นนี้นั่น เพราะว่าบางทีมันเจอลายใหม่เนาะ เพราะว่าการที่เราทำ การที่เราเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ถ้าเราไม่เก็บย้อนเขาว่าชาวบ้านเขาจะให้ความร่วมมือเนาะ แล้วก็วางหนึ่งสองสาม กรณีเนี้ยอ่ะสมมติว่าข้อมูลพร้อมนะคะ แล้วก็ไปลบข้อมูลที่ไม่ใช่ออก อย่างเช่นของพี่มีเท่านี้ แล้วก็ไปลบข้อมูลนี้ออก แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็บันทึกไปตามนี้แหละ แฟ้ม ก็บันทึกเป็นไป <coughs> อยู่ที่ <coughs> เดสก์ท็อปไว้ไว้ที่เดสก์ท็อปอะง่ายสุดนะคะ ของพี่มี tag สามอยู่แล้ว พี่ก็พี่จะเป็น tag สามวงเล็บหนึ่งนะคะ เราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะลองนำเข้านะคะ เราจะดูว่ามันจะมีจุดบกพร่องอะไรนะคะอ่ะปิดไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ ไม่บันทึกอ่ะจากนั้นเราก็เลือกปีงบประมาณเนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าจะเข้าปีไหนเนี่ยเราเข้าได้ตลอด มันไม่ได้มันไม่ได้อ่าเข้าเป็นเดือนไว้ให้เรา ดังนั้นเนี่ยเรานำเข้าวันนี้มันก็จะทับข้อมูลเก่าไปแล้วนะคะ จากนั้นคลิกที่ choose file choose file ก็คือให้ไปดูว่าเอาจะเอาไฟล์ไหนเข้าล่ะ เราก็มาที่พี่ไว้ที่เดสก์ท็อป tag สามวงเล็บหนึ่งเราไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเขานะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นคลิกที่นำเข้า เดี๋ยวเราคอยดูนะว่าผลมันจะเกิดอะไรบ้าง ไม่ต้องไปกลัวนะคะ เนี่ยพอเราเจอตรงนี้นะคะ Copy มาเลย มันมีอะไรที่มันต้องแก้ไขบ้าง ทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง Copy มา Copy มาวางที่ Word ไว้ Copy มาวางที่ Word ธรรมดาเนี่ย สั่งปริ้นออกมาดูก็ได้นะคะ สั่งปริ้นออกมาดูก็ได้เรามาดูเลย อันดับแรกเนี่ยเนี่ยแล้วก็ทำตามนี้ค่ะ แถวสิบแปดยอดเงินไม่น้อยกว่าที่ชำระ อ่ะ เราก็มาดูสิ มาดูของเรานี่ก็ได้ อ่ะ ดูแท็ก ดูข้อมูลนี้ก็ได้ เขาบอกว่าแถวสิบแปด อันนี้เราจะปรับที่ข้อมูลของของเราเลยก็ได้ แล้วนำเข้าเอ่อเอาไปวางใหม่ ก็จะได้ปรับเป็นเป็นทีเดียวนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปปรับเฉพาะตอนที่นำเข้าแล้วไม่ได้ปรับของตัวเอง เอ๊ะทำไมปรับไปแล้วทำไมมันมีปัญหาอยู่อีกว่า เราก็มาดูแถว สิบแปด อ่า ก็มาดูว่าแถว สิบแปด ก็คือลำดับที่ สิบแปด สิบแปด อ่า มาดูตรงนี้นะคะ ข้อมูลไม่น้อยแถว สิบแปด ยอดไม่น้อยกว่าที่ชำระ อ่า สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูตรงตรงแท็กสามของเราเมื่อกี้ที่ว่ามันตรงไหม แถว สิบแปด สิบแปด ตรงนี้ ของพี่เป็นนางสาว นางสาวเฉลิม มาดูข้อมูลของเขาซิเป็นเฉลิมไหม อ่ะ ตัวนี้ อ๋อ มันจะเป็นนี้นะคะ เราก็มาดูแถว สิบแปด ถ้าเราจะแก้ตรงนี้นะ เราก็มาดูข้อมูล อ่ะ ปรากฏว่าตรงนี้นะคะ เขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนกิจการนะคะ หรือเราเราดูตรงแก้ในนี้แล้วค่อยมาแก้ก็ได้เนาะ อ่ะ พี่ไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ ดูฐานข้อมูล เผอิญบางเดือนเนี่ยเขาอ่าเฟเฟ่เนี่ยเขามีการจัดคอนเสิร์ตนะคะ บางทีเขาเขาชำระมีมีคอนเสิร์ตเราเรามีการจัดเก็บค่าขยะเป็นเป็นเป็นเพิ่มเพิ่มของเขา ซึ่งกิจการของเขาเนี่ยอ่าปกติเนี่ยเขาจ่าย หนึ่งพัน นะคะ แต่คราวนี้มันเป็นที่ หนึ่งพันห้าร้อย เขาชำระมา หนึ่งพันห้าร้อย ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เดือนนี้เขามีกิจการของเขา เดือนนี้ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนนี้เขามีการปรับปรุงนะคะ เราก็เอาข้อมูลเขาออกก็ได้ เพราะว่าเขาแจ้งมาขอยกเลิกปรับปรุงนะคะ แล้วก็จนกว่าเขาจะมีการปรับปรุงใหม่นะคะเราก็หมายเหตุไว้ว่าลำดับที่ สิบแปด เนี่ยเราค่อยไปแก้ของเราก็ได้นะคะ จากนั้นมาดูลำดับต่อไปอะไร ก็คือ หกสิบ ยอดอย่างน้อย หนึ่ง เดือน มาดูซิ หกสิบ ปรากฏว่าบรรทัดที่ หกสิบ เราก็มาดูลำดับ หกสิบ หกสิบ นะคะ ปรากฏว่าอันนี้น่าจะเป็นรายเก่านะคะ รายเก่าที่ยังไม่ได้ชำระนะคะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องมาเอาออกเนาะลำดับที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มาดูบรรทัด สี่ร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด บางคนอยากให้พี่เก๋สอนเพราะว่าพี่เก๋พาทำแล้วทุกคนมีความมั่นใจเนาะ คือไม่ต้องถาม บางทีถามก็กลัวน้องๆจะดุ คือเป็นผอ.รุ่นเก่าๆ อยากจะทำเองบ้าง อยากจะมีความมั่นใจว่าเอ้ยฉันเองก็ทำได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยอยากให้พี่เก๋ทำคลิปสอนก็โอเคจัดให้นะคะ เนี่ยอันเนี้ยอ่าเผอิญกับว่าน้องเขาก็ไม่ได้ใส่ในยอดนี้ไว้นะคะ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์เนี่ย ซึ่งบางบางอาทิตย์ที่เขามีฝนตก หรือเขาไม่ได้จัด เราก็ไม่ได้ทำการเก็บเขา ก็คือน้องเขาเก็บ อ่า น่าจะอาทิตย์ละพันเนาะ ตรงนี้ก็ อ่ะ ตรงนี้ชำระ สี่พันห้าร้อย เดือนนี้มีเพิ่ม ห้าพัน นี่ค่ะ พี่ถึงบอกว่าเหตุที่เราลงลงลึกรายละเอียดไม่ได้อะ เพราะว่าบางบางอันอย่างตลาดนัดเนี่ยบางทีเขาจัดบางทีเขาไม่จัดนะคะ เราก็ยังไม่ต้องไปใส่เป็นหนี้เขาไว้ พี่ถึงบอกว่าถ้าเราตั้งหนี้อ่ะมันจะมันจะเป็นภาระมากเลย ตั้งหนี้รายได้เราลดเราเพิ่มอ่ะสู้เราถ้าเราตั้งทีเดียวกันยาพี่ว่ามันโอเคนะคะ อ่าพอมาเสร็จปุ๊บมาดูสิก็คือมันจะมีเนี่ยเราก็มาดูตามที่เขาพูดเลย ว่ามันมีอะไรมั่งไม่น้อยกว่าคำว่าไม่น้อยกว่าชำระเนี่ยก็หมายถึงว่าน้องเขาใส่ยอดยอดก็คือว่าอ่าสมมุติว่าเราตั้งหนี้ไว้เท่ากับเท่ากับ ยี่สิบบาท แต่เผอิญเดือนนั้นเขาชำระมาหกสิบบาท อาจจะมีการอ่ามีการตัดต้นไม้หรือว่ามีการอะไรของเขาอะที่ทำให้ปริมาณขยะในเดือนนั้นอะมีมากขึ้นนะคะ เราประเมินค่าขยะมากขึ้น เราก็ไปใส่อย่างที่พี่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ พอเราแก้เสร็จ อันนี้สมมุติว่าเราแก้หมดทุกข้อแล้วนะ แก้หมดทุกข้อเสร็จปุ๊บ เราก็จะนำเข้าใหม่นะคะ อันนี้สมมุติว่าพี่แก้ไปหมดแล้ว เราก็กลับมาที่ตัวนี้เลือกไฟล์ใหม่ ตรงนี้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดออกมาแล้ว เราก็มาชุดไฟล์ เมื่อกี้พี่แก้ไปแล้วในในในแท็ก ในแท็กสามของพี่ธรรมดา เราก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวพวกเราจะจะนั่งดูวิดีโอยืดเยื้อไปนะคะ เราก็นำเข้าใหม่ แล้วก็นำเข้าข้อมูล ถ้านำเข้าทุกอย่างผ่านหมดเนี่ยเราจะปริ้นได้นะเห็นไหมคะนำเข้าเรียบร้อยตกลงนะคะ สามารถนำเข้าได้ทุกวันนะคะ อย่างที่พี่บอกวันละหลาย ๆ ครั้งเห็นไหมคะเห็นเมื่อกี้เรานำเข้าแล้วมีปัญหาเราก็นำเข้าใหม่ได้ ดังนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกว่าไฟล์ทุกอย่างค่าขยะค่าน้ำประปาค่าเช่าอะไรที่เรามีอยู่ตามที่เขาขึ้นเมื่อกี้เราสามารถนำเข้าไปในในไฟล์เดียวกันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่พิมพ์รายงาน พอพิมพ์รายงานเนี่ยเขาจะให้เราเลือกประเภทเห็นไหมคะถ้าจะค่าน้ำประปาเราก็มาพิมพ์มันก็จะวิ่งออกไปหาของมันเอง อย่างกรณีของพี่เนี่ยน้ำประปาไม่มีนะคะพี่ก็มาค่าขยะ ก็คลิกค่าขยะแล้วก็ปริ้นรายงาน ออกมานำเสนอผู้บริหาร หรือว่ามาเช็คดูของเราก็ได้นะคะเอาไว้ให้สตงดูก็ได้ มาเทียบกับรายรับของเราก็ได้ว่า เอ้ย น้องเขามีการการเคลียร์ถูกต้องไหมนะคะ ไม่ เราไม่ได้เชื่อแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะ อย่างใบเสร็จ อย่างกรณีที่เป็นใบเสร็จเล่มๆเนี่ย พี่จะให้น้องเขาออกนอกสถานที่ทั้งหมดนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาชำระที่สำนักงานก็ตาม จะให้ออกใบเสร็จที่เราเป็นเล่มๆอะเนาะ เพื่อสะดวกในการตรวจสอบสอบยานข้อมูลนะคะ เราก็จะต้องไปเช็ค เอาเอาใบเสร็จแต่ละเล่มมานั่งรวมอีกว่าเล่มเนี้ยมีปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละรายเห็นไหมคะ มันจะมีที่ว่า อย่างกรณีเนี่ย มีหอพักเนี่ย ราคามันก็ไม่ได้เรทตามบ้านนะคะ ไออย่างบริษัทขนส่งเนี่ยเขาก็เป็นแค่ออฟฟิศเล็กๆนะคะ เราก็ดูปริมาณขยะ อย่างอย่างตลาดเมื่อกี้เห็นไหมของพี่พันห้าโรงเรียนสามพันอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มาดูตามนี้ อ่ะ อันนี้คือว่านำเข้าสำเร็จ เราก็สั่งไปพิมพ์ สั่งพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ เพราะเราสามารถที่จะอัพได้ พรุ่งนี้เราก็อัพได้อีกนะคะ อัพได้ทุกวัน คือพยายามทำให้มันคล่องนะคะ อย่าไปเป็นประมาณว่าทำครั้งเดียวกันยา งบก็จะปิด ไอ้นี่ก็จะล้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมาวะ เวลาก็จะหมดเนี่ย ใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราอะไรก็ตามที่ทำครั้งเดียว อย่างปิดงบเนี่ย ถ้าทดลองปิดงบประจำปีได้เนี่ย เราจะทดลองปิดกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันครั้งเดียวปุ๊บเรางงละ มีการการจัดทำส่วนเปลี่ยนแปลงส่วนทุนอะไรเงี้ย ปีละครั้งเราจะลืมกันแล้ว แต่อันเนี้ยอะไรที่เราสามารถระบบให้เราทำทำได้บ่อยๆ เราก็ทำไปนะคะ ตรวจสอบกันไป ไม่ไม่ยากนะคะ อ่ะมันก็จะโหลดนานหน่อยของพี่ประมาณหกสิบห้าหน้านะเราก็มาดู แล้วก็มาดูตัวนี้ หน้าสุดท้าย เขาก็จะมี อันนี้คือระบบเขาทำเพิ่มเมื่อเมื่อปีปีปีที่แล้วนะคะ ต้นต้นปีมันไม่มี อันนี้เขาก็จะสรุปมาให้เลยว่าเป็นยอดที่ค้างชำระเนี่ยในกรณีที่ว่าน้องเขายังเก็บมันจะมีที่เขาชำระล่วงหน้ามา ก็คืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าถึงกันยาเนาะ ตอนนี้ก็คือบางคนเนี่ยยังดูหนังสือสั่งการตัวเดิมไม่ได้อัพอัพอัปเดตข้อมูลนะคะ ก็คือเขายกเลิกการรับล่วงหน้าสำหรับในปีงบประมาณเดียวกันนะคะ ยกเว้นที่บางคนชำระเป็นปีปฏิทิน เริ่มชำระมกราไปจนถึงธันวาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็ขอปรับเขาว่าขอขอเก็บแค่กันยานะคะ แล้วเราจะได้เริ่มตุลาก็จะได้เข้าปีงบประมาณ มันจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงว่าพี่เก๋คะพอต้นปีมาน้องเอ่อจะเก็บเขาลืมบอกบัญชีก็เลยไม่ได้ปรับไอ้ตัวรายได้รับล่วงหน้ามาเป็นรายได้อะไรประมาณนี้มันจะเป็นปัญหากัน ดังนั้นน่ะเราพยายามปรับอะไรที่เคยเก็บเป็นปีปฏิทินนะคะ พยายามปรับให้มันเป็นปีปีงบประมาณเนาะมันจะได้ไม่ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าบางรายที่เก็บไปแล้วจนถึงจนถึงธันวาไปแล้ว อย่างเช่นตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยอีกสามเดือนเนี่ยถือว่าเป็นรายได้รับล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันจะมีถามเข้ามาเยอะใน inbox พี่ว่าพี่เก๋คะกรณีอย่างเงี้ยจะรับเป็นรายได้ยังไงรับล่วงหน้ายังไง ตัวนี้พี่จะไม่สอนตรงลูกหนี้ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่า ของพี่เนี่ยมันจะมีทั้งหอพัก มีหอพัก มีกิจการที่อย่างเฟสเฟ่อย่างเมื่อกี้ ถ้าเราไปตั้งหนี้เขาเนี่ยเป็นภาระแน่นอน วันนี้ตลาดนัดไม่สามารถตั้งได้ เกิดเราไปตั้งหนี้ไว้แล้วนะคะ มันมันทำมันยังไงเขาก็ไม่จ่ายอ่ะ เพราะเขาไม่ได้มีการมีการประกอบกิจการนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่พี่จะไม่ไม่ตั้งหนี้นะคะ เราเราค่อยตั้งหนี้กันยา แต่เราคุยแล้วว่าเฮ้ยกันยาไปลุยเก็บนะคะ เดือนไหนที่เขาย้ายออกห้องว่างเนี่ย เราก็ไม่ต้องเก็บนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ตั้งหนี้ คราวนี้เรามาดูนะคะ ยอดที่พี่บอกว่าตัวเนี้ย ตัวที่โชว์ออกมาเนี่ย วันนี้พี่อัพ พี่พี่อัพให้ให้น้องคนที่เก็บเงินเขาดูน้องสอนนะคะ อันนี้คือยอดที่ชำระนะคะ ยอดที่ชำระตัวนี้ถึงวันนี้นะคะ แล้วเรามาดูกับรายงาน อันนี้คืออัพสำเร็จแล้วนะ เราก็มาเทียบกับรายงานตัวนี้ มาที่รายงาน รายงานด้านบนเนี่ย ระบบงบประมาณเนี่ย ระบบงบประมาณเนี่ย จะเป็นอะไรที่ตามเล่มงบประมาณเป๊ะเลย คุณตั้งไว้อะไร มันจะไม่เหมือนกับการตั้งหนี้ ตัวเนี้ยเป็นค่าใช้สอยก็ค่าใช้สอย เป็นวัสดุก็ค่าวัสดุ ตามงบประมาณทุกอย่าง ตามเทศบัญญัติทุกอย่างนะคะ มาดูงบประมาณตัวนี้ รายงาน รายงานรับจริง เราก็เลือกปีงบประมาณหกเจ็ด ก็เลือกทุกหมวดไป เดือนตุลา ไปจนถึงเดือนเดือนนี้กุมภาก็ค้นหา อันนี้คือข้อมูลล่าสุดหลังจากที่เรานำส่งทำใบสำคัญสรุปนำส่งแล้ว ข้อมูลก็จะมาประมวลผลให้เราทันทีนะคะ ข้อมูลค่าขยะ สามสองสามสี่สองศูนย์ นะคะ ดูซิตรงกับตัวเมื่อกี้ไหม สามสองสามสี่สองศูนย์ ก็แปลว่าโอเค เราตรวจสอบแล้ววันนี้ผ่านนะคะ ลองดูนะคะไม่ยาก ลองไปทำดูอย่างที่พี่บอกว่ามันเกิดอะไร เราก็ไปนั่งทำ ลองแก้ เขาบอกอยู่ว่าบรรทัดไหนบรรทัดไหน พอแก้เสร็จเราก็อย่าลืมมาแก้ข้อมูลที่ที่ตัวเนี้ย เราก็มาดูว่า อ๋อ บรรทัดนี้เขาให้เอาออก บรรทัดนี้ให้แก้ เราก็มาลบเพื่อข้อมูลจะได้เป็นปัจจุบัน และอย่าอย่าลืมที่พี่บอกว่า <coughs> กรณีที่เราเป็นปัจจุบันและเราจะจะส่งไฟล์ต่อไปถึงเดือนหน้าก็ control คลิกซ้าย คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหม เราก็ไป มันก็จะเป็นการ อ่า เป็นการ copy ทุกอย่างที่อยู่ในในเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ก็เจ็ดกุมภาเจ็ดเนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะต่อยอดไปจนถึงเนี่ย สมมติว่าเก็บทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน น้องเขาจะเก็บอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บเก็บเก็บ จะได้ไม่พอกหางหมูเนาะ ถ้าเรามีการอัปโหลดข้อมูล แล้วเรามาดู เอ๊ะ มันมันก็ต่อยอดกันมาได้ ถ้าเราแก้ไขเร็วอะ เดือนนี้เพิ่งเดือนกุมภานะ กว่าจะถึงกันยา ถ้าเรารอกันยานะ ปีที่แล้วพี่ อ่า ปรากฏว่าพี่มอบหมายให้น้องสอนเขาเก็บใหม่เนาะ การที่จะลงอะไรเงี้ยเขาก็งงมาต่อยอดกับกับ กับคนเก่าที่เก็บไว้ มันก็เลยงงใช้เวลานานพอสมควรในการนำเข้าข้อมูลนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมคะพอน้องเขาเขาเขาเริ่มมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าพี่แนะนิดนึงกับการจัดเก็บค่าขยะเนาะเราต้องดูก็คือป้าเนียมเนี่ยคนเก่าเนี่ยจะเป็นไอดอลของของชาวบ้านเลย ชาวบ้านเขาก็จะรู้ว่าป้าเนียมเนี่ยเป็นตั้งแต่สมัยพี่เป็นลูกจ้างนะลูกจ้างสุขาภิบาลนครชุม คนนครชุมจะรู้จักป้าเนียมอ่าเขาจะไปทุกอันเขาจะต้องรู้จะต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณจะต้องรู้ว่าคนคนนี้ทำงานที่ไหน ถ้าเขาบอกว่าป้ามาเก็บที่สำนักงานให้หน่อยได้ไหมป้าเขาก็จะไปถึงศูนย์ราชการตรงไหนเขาไปหมดหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะโทรอย่างเช่นอ่าพี่สาวเนี่ยอยู่เทศบาล พี่สาวเนี่ยค่ะนพรัตน์เนี่ยแกก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกบ้านนะคะแต่ว่าด้วยความเป็นข้าราชการเหมือนกันเฮ้ยน้องเก๋พี่ขอชำระภาษีหน่อยอ่าบ้านพี่อยู่นครชุมนะอ่าหมู่สามแกก็โอนชำระมาแล้วก็บอกน้องก็ออกใบเสร็จแล้วก็ส่งให้ให้พี่เขาไปนะคะหรือว่าอ่า เราต้องดูว่า อ่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่เขาจะอยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์บ้านนี้จะอยู่เฉพาะตอนเย็นเนี่ยเราถ้าเรามีใจรักเนี่ยเราจะทำ ทำมันออกมาดีอย่างเช่นเนี่ย ตอนเนี้ยน้องเขาก็อาจจะไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละเขามีประชาคมน้องก็ออกไปกับเขานะคะชาวบ้านอยู่ตรงไหนชาวบ้านวันเนี้ยอย่างพี่เนี่ยเอ่อไม่ต้องหวังว่าคุณจะเก็บเพราะว่าบ้านสมมุติว่าพี่เป็นเป็นเป็นน้องที่อยู่ต่างถิ่นคุณไม่ต้องหวังว่าคุณจะเจอฉันคุณก็ต้อง มาหาที่สำนักงานเพื่อเอาพี่ค่าขอเก็บค่าขยะหน่อยหรือว่าเขาประสงค์จะโอนอย่างที่พี่บอกอย่างที่พี่สอนที่พี่ทำคลิปให้ดูว่าอ่าเขาโอนมาเราก็ออกใบเสร็จให้เขาโทรแจ้งเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยเงินเขาถึงเราแล้วนะประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเราเนาะ สวัสดีค่ะ